สำหรับ Vlog อี พี นี้นะคะ เราจะมาสอนการทำวิดีโอนะคะ โฆษณาด้วยเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า
Reflection Transition ค่ะ
ค่ะ Reflection ก็คือจริงๆก็คือคำแปลคือเงาสะท้อนแหละสะท้อนเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นเทคนิคที่เอาอ่าลูกเล่นของการสะท้อนของของภาพของวัตถุอะไรเงี้ยค่ะมาเล่นนะคะ
อืม อืม
ซึ่งสำหรับ Vlog อี พี นะคะเป็น อี พี ที่พิเศษนะคะด้วย
อืม
อี พี ที่ผ่านมาเราอ่ะมาสอนการทำนะคะโดยใช้
อืม
production กองเล็กนะคะก็คือ
อืม
อุปกรณ์น้อยๆนะคะมีแค่ตากล้องแล้วก็กล้องหรือกล้องโทรศัพท์นะคะ กับนางแบบหรือสินค้านะคะ
อืม
วันนี้เราจะมาในลักษณะที่เป็นรูปแบบ production เต็ม
อา
full steam ละกันเนาะเหมือน production ที่เราทำงานให้กับลูกค้าเลยนะคะ โอเค
อาหลังจากที่เราได้เทคนิค อ่า Reflection Transition แล้วเราก็เลยคิดว่า product ไหนที่เราจะเอามา
อืม
เป็นตัวเล่าในการขายสินค้า แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์เนี้ยค่ะ เป็นตัวส่งเสริมที่ทำให้ product เด่นมากขึ้น
อืม
เราก็เลยไปเจอกับ product ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า โออิชิ ชาคูซ่า
ค่ะซึ่งคลิปนี้ไม่ได้รับการสปอนเซอร์นะคะ
อ่า
แต่ถ้าอยากจะสปอนเซอร์นะคะ ก็สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ที่ at storyboard dot co dot th ค่ะ
ค่ะ ก็ product อันนี้ก็คือ โออิชิ ชาคูซ่า ใช่ไหมคะ ก็คือจุดเด่นของแบรนด์เขาค่ะ
ค่ะ
ก็คือ โออิชิ
ค่ะ
ก็เป็นที่รู้จักกันมานานแสนนานแล้วเนาะ
อืม อยู่ในตลาดน้ำที่เป็นชานี่อ่ยู่มายาวนานมากค่ะ
ใช ใช่ ก็คือหลากหลายรสชาติ แต่สำหรับตัวเนี้ยจุดเด่นของตัวที่เราจะเอามาทำไอชาคูซ่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นชาเขียวที่อยู่ในรูปแบบกระป๋อง
ค่ะ
แล้วก็มีความซ่า
อืม ซึ่งสินค้าเขามีทั้งหมดสองรสชาตินะคะ
อืม
ซึ่งสองรสชาติเนี้ย
ใช่ คือรสฮันนี่เลมอนกับองุ่น
องุ่น สมมุติว่าเราได้รับโจทย์จากลูกค้าเนาะว่าโอเคมันเป็นสินค้านะคะที่แบบสองรสชาติเนี้ยเราจะมาทำยังไงให้รู้สึกว่าสองรสชาติเนี้ยมันน่าสนใจเนาะก็คือเราขายสินค้าขายเลยว่าสินค้ามีหน้าตายังไงแพ็กเกจยังไงมีกี่รสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะซึ่งมาพร้อมกับความยาวที่ยาวเท่าไหร่คะ
อืม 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 อันนี้สำหรับตัวนี้เราทำความยาว สิบห้า วินาทีค่ะ
สิบห้าวินาที
เป็นชาเขียวที่มีโซดา มีทั้งหมด สอง รสชาติ อันนี้ก็เลยคิดว่า
อืม
สิบห้า วิน่าจะเหมาะสมกับการที่
ค่ะ
จะนำเสนอสินค้าตัวนี้
อันนี้คือเรื่องของ pre-production นะคะก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าในส่วนของ
อืม
production ซึ่งวันนี้ production เราจะพูดกันยาวนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เราแบบเอามาโชว์ให้เห็นสำหรับ
อืม
Vlog อี พี นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะ โอเค มาในส่วนของ production นะคะ
Production
ซึ่งถ้าเห็นเนี่ยที่เราขึ้น
อืม
insert ให้เห็นเนาะ ก็คือ production วันนี้คือมันจะใหญ่กว่าปกติที่เราใช้นะ
อ่า
อันนี้เราอยากให้เห็นว่าไม่ว่า production การถ่ายทำวันนั้นอะจะเป็นแบบไหนเนี่ยจริงๆอะมันขึ้นอยู่กับอย่างเดียวเลยคือ
งบ
ถูกต้อง มันคืองบประมาณนะคะที่ลูกค้ากำหนดมาเนาะโอเคเริ่มที่ทีมงานเราแน่นอนนะคะทีมงานก็คือแบบทีมงานของเราในการถ่ายทำเนาะก็ไม่ว่าจะเป็น
อืม
ดี พี นะคะคือน้องปอนนะคะอ่ะผู้กำกับนะคะก็คือตัวหนึ่งเองนะคะวันนี้เป็นผู้กำกับค่ะแล้วก็มีอ่ะผู้ช่วยผู้กำกับนะคะก็คือจะเป็นน้องหมูหวานและน้องเซย่านะคะ
อืม น้องหมูหวาน อืม
แล้วก็จะมีคนที่ดู prop นะคะอันนี้ก็จะเป็นจริงๆอ่ะเราจะมี outsource specialize ด้านการทำ prop อยู่แล้วแต่ว่าสำหรับวันนี้ไม่มีนะคะก็จะเป็นน้องในออฟฟิศบริษัทนะมาช่วยกันดูเรื่อง
อืม อืม
prop นะคะอ่ะมาดูในส่วนของทีมกล้องนะคะทีมกล้องคืออะไรทีมกล้องนะคะก็คือคนที่อ่าให้เช่ากล้องเนาะอันเนี้ยก็เราก็คือใช้กันประจำเนาะก็คือฟิล์มฟังก์ชันนะคะเราจะขอไล่ไปทีละคนเรามาพร้อมกับคนแรกเลยก็คือผู้ช่วยกล้องหนึ่งนะคะ
อา อา อืม
ผู้ช่วยกล้องหนึ่งเนี่ยคือทำหน้าที่นะคะในการดูเรื่องความคมชัด
คมชัดอืม
ของภาพนะคะจริงๆก็คือ focus puller นั่นแหละก็อันนี้คือหน้าที่ที่หนึ่งของผู้ช่วยกล้องหนึ่งนะคะต่อไปผู้ช่วยกล้องสองนะคะผู้ช่วยกล้องสองมีหน้าที่ทำอะไรนะคะสมมุติว่าอย่าง
อา
ดี พี เขาต้องการจะเปลี่ยน
อืมเปลี่ยนเลน
เลนอ่ะระยะต่างๆถ่ายแปดสิบห้าอยู่อ่ะต้องการห้าสิบอย่างเงี้ยก็ขาดเรียกเนาะเพราะฉะนั้นผู้ช่วยสองอ่ะก็จะอ่ะส่งไปหาหน้าที่คนที่สามคือ
อาซึ่ง อืม
runner
อืม
runner จะมีหน้าที่ไปหยิบเลนนะคะมาส่งให้ผู้ช่วยสองเปลี่ยนเลนกันแล้วก็ผู้ช่วยสองก็เอาเลนเนี่ยใส่ที่กล้องปรับใหม่รวมถึงการ
อืม อืม
set up ให้มันแบบเข้าที่เข้าทางเนาะในการที่เปลี่ยนระยะเลนแล้วนะคะซึ่งผู้ช่วยสองนะคะสำหรับกองนี้มีหน้าที่อันหนึ่งคือขาน
อืม
slate ตี
อา
slate
พอมีคนขาน slate แล้ว เลขตรงเนี้ยมันจะถูกบรรจุลงที่ report
อ่ะอันเนี้ยคือทีมกล้องอีกหนึ่งคนก็คือคนที่สี่นะคะคนที่สี่เนี่ยจะมีหน้าที่จด
อา อืม
report นะคะจากการที่คนที่เป็นผู้ช่วยกล้องสองอ่ะขานเนาะ
อา อืม
report เนี่ยสำคัญมากนะคะในการจดนะเพราะเพื่อให้คนตัดต่อเขาได้รับรู้ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเรียงลำดับภาพช่วงไหนบ้างนะเขาก็จะได้แบบช่วยประหยัดเวลาในการที่เขาตัดต่อต่อไปนะคะก็จะเป็นคนสุดท้ายของทีมกล้องนะคะคือ
อืม อืม อืม
ดี ไอ ที นะคะ ดีไอ
อืม
ที ก็คือพูดง่ายๆคือแบบถ้าเอาแบบภาษาสมัยก่อนคือฟิล์ม film loader <laughs> ก็คือแต่ตอนนี้มันไม่ใช่
อืม
film loader ไงมัน card loader
อืม การโหลด
ก็คือเอาการ์ดอะที่เราถ่ายทำเนี่ยค่ะไปโหลดเก็บไว้แล้วก็
อืม
ดี ไอ ที เขาก็จะทำหน้าที่แบบเหมือนแบบใส่สีเกรดสีเบื้องต้นนะเพื่อให้ตอนที่อ่าเราไปตัดต่อหรือว่าทั้งคนตัดต่อและลูกค้าที่ตรวจงานใน
เกรดสีเบื้องต้น อืม
draft หนึ่ง draft แรกๆได้เห็นว่าโอเคนึกภาพออกว่ามันจะเป็นแบบไหนอันนี้คือทีมกล้อง
อา
ทั้งหมดคือหน้าที่จริงๆที่มันต้องเกิดขึ้นนะคะต่อไปทีมที่สามละในวิดีโอการโฆษณานี้คือทีมไฟ
อืม อา
อ่าทีมไฟคือ ก็เราก็จะมีใช้ค่อนข้างหลายเจ้าเนาะแต่สำหรับวันนี้ก็คือ Lighthouse นะคะมาพร้อมพี่คิดพี่คิดคือ
อืม
gaffer
Gaffer <laughs> จะพูดเป็นกราฟิก <laughs> Gaffer มีหน้าที่กำกับแสง ก็คือเป็นคนดูภาพรวมของแสงว่า
อืม
อ่า ภาพวิดีโอเนี้ยที่เกิดมาหลังจากที่เขาคุยกับ ดี พี และเขาจะมีการวางไฟไว้จุดไหนบ้างเพื่อให้ได้แสงตรงตามต้องการ
อืม
แล้วก็ผู้กำกับต้องการด้วย
ใช่
รวมถึงลูกค้าต้องการด้วย
ใช่ซึ่งทีมไฟนะคะเขาก็แน่นอนทีม <laughs> ไม่ได้แปลว่ามีคนเดียว
อ่า คำว่าทีมไม่ได้มีคนเดียว เพราะฉะนั้น
อ่าแต่สองคนนี้ก็เป็นทีมแล้วนะ
<laughs> สองคนเท่ากับทีมหนึ่งทีม
เออ ซึ่งจริงๆอ่ะก็คือทีมไฟก็คือพี่คิดเนี่ยเหมือนเป็นเป็นเหมือนเป็นหัวหน้าแหละ gaffer สั่งนะเขาก็มาพร้อมกับลูกมือในตำแหน่งต่างๆของเขานะซึ่งลูกมืออ่ะจะมีเยอะมีน้อยอ่ะก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณเหมือนเดิม
อ่า อืม อืม อืม
ซึ่งอันนี้หนึ่งไม่ได้ลง in detail แล้วกันเนาะว่าทีมไฟเขาทำหน้าที่อะไรกันบ้างนะคะแต่ละคนอะไรเงี้ยมันก็มีหลายตำแหน่งเนาะอันนี้คือทีมที่สามที่เกิดขึ้นอันเนี้ยใหญ่มากเลยเห็นปะนี่ยังพูดไม่จบนะนี่คือถ้ามันมีมันมันใหญ่ขึ้นได้อีกถ้ามันมีแบบทีม prop อะ prop มีหน้าที่อะไรอันนี้ไปดูที่อ่า
อ่า Walk
ซีรีส์เลิกกองมาลองคุยนะคะก็คือจะมี
ใช่
อี พี ที่สองจะมีพี่แฮมเนาะอ่าเป็น
อืม
Art Director มาบอกว่าทีม prop เขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะคะประมาณนี้อันนี้คือองค์ประกอบนะคะของ
อืม
production คือเราพูดยาวมากวันนี้ vlog อี พี นี้จะยาวนิดนึงจริงๆนะอันนี้คือยังไม่ได้พูดถึงเอฟเฟกต์ที่เอามาใช้เลยนะ
ใช่ <chuckles>
เออแต่อันนี้อยากให้เห็นหน้าที่จริงๆนะคะว่าแบบโอเคแต่ละคนมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะสำหรับในการถ่ายทำเทคนิคที่ตอนนี้เราจะช่วงเข้าช่วงของเทคนิคแหละนะคะก็คือ
อืม อืม
Reflection TRANSITION ยังไม่ลืมใช่ไหมคะว่าจริงๆอ่ะสำหรับ Vlog อี พี เนี่ยเราจะมาแนะนำการทำวิดีโอ
อา
ด้วยเทคนิคเอฟเฟกต์นี้นะคะเดี๋ยวหนึ่งขอส่งหน้าที่ตอนที่ผู้อธิบายนี้ให้กับน้องปอนที่เป็น
ใช่
ดี พี ของเราก่อนนะคะเดี๋ยวมาค่ะ
สวัสดีครับ ก็สำหรับวิธีการถ่ายทำนะครับสำหรับกองที่เราออกไปเกี่ยวกับเรื่องของชาคุซ่านะครับ
อืม
ในการถ่ายทำเซตนี้เนี่ยเราเนี่ยมีการใช้ background ทั้งหมด สอง สีด้วยกันอ่าถ้าดูจากตามบอร์ดก็จะมีสีม่วงกับสีเหลือง
อา
และ product ของเราก็จะมีทั้งสีม่วงและสีเหลือง
อา ก็สีเดียวกับ พรอดักต์
ใช่เช่นเดียวกัน แต่ว่าไอ้ reflection transition เนี่ย
อืม
ในตอนที่เราจะนำไปทำเนี่ยน้องเขาคิดมาแล้วว่ามันจะต้องถูกวางสลับคู่สีกันเพื่อที่จะนำไปทำ
อืม
reflection ใส่กันในตอน post production
Post Production <chuckles>
การถ่ายกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นการถ่ายบน limbo สีต่างๆครับ
อืม
ซึ่งเรามีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะ เราเอา product เราเนี่ยวางลงบนอะคริลิกนะครับ
อืม
แล้วก็จัดไฟให้ตัว แสงเนี่ยของตัว Limbo เนี่ยมีการเด้งกลับลงมาที่อะคริลิกที่เราวางไว้นิดนึง
เราต้องใช้เป็นพื้นอะคริลิกเพื่อที่จะให้ตัว product อ่ะมันสะท้อนเงาเพื่อที่จะไปทำเป็น Reflection Transition ได้
ใช่ ใช่ เราจะถ่ายแบบ static ก่อน เราจะเอาภาพตรงนี้เนี่ย นำไปทำต่อในโพสต์ทั้งในการ masking รวมกันหรือการ
อืม
merge background เข้าด้วยกันนะการถ่าย static ก็เลยมีค่อนข้างมีความ safety กว่าในการนำไปทำแล้วก็ในส่วนที่สองที่เราถ่ายกันนะครับ ก็เป็นส่วนที่เราเนี่ยถ่าย Product เช่นเดิม แต่ว่าตัวกระป๋องเนี่ยเราถ่ายบน turntable
อืม
ให้เขาเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็มี พี่ทีม grip เนี่ยช่วยหมุนตัวกระป๋องให้มันมีความมี movement มีรายละเอียดมากขึ้น ส่วนตัวกล้องเนี่ยเราก็มีการ ดัช เฟรมภาพนิดนึง แล้วเราก็ in out เอา
อ๋อ
โอเคนี่ก็เป็นการถ่ายที่เราได้ชุดไปแล้วนะครับ
อืม
เดี๋ยว ผลลัพธ์จะเป็นไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูต่อใน post production นะครับ
อ้าว กลับมาแล้วไวจังเลย
กลับมาแล้วค่ะ โอเค แล้วก็ให้ ดี พี เขามาอธิบายในสิ่งที่เขาถ่ายทำเนาะมันจะได้
<laughs> อืม
ละเอียดขึ้นนะคะอันนี้คือกระบวนการนะคะถ่ายทำนะคะสำหรับ
อืม
อี พี นี้มันก็จะยาวนิดนึงเนาะเพราะมันมีส่วนอื่นๆที่รันมาเล่ามานะโอเคค่ะ
อืม
ต่อไปก็จะเป็นช่วงของ post production นะคะ ที่น้องปอนก็จะมา สอนวิธีทำนะคะ
อืม
ก็คือ Reflection transition เนาะเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
คือเราจะมาโฟกัส ในการทำช่วง post production แต่จริงๆอ่ะมันต้องถูกปูมาตั้งแต่แบบ
อืม
pre production
อืม
ตอนถ่ายทำก็ต้องส่งเสริมให้อ่าตอนทำ post production เขาสามารถทำได้นะคะ
ก่อนอื่นเนี่ยเหมือนเดิมครับ ผมก็ทำการ cutting โดยประมาณเนี่ยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็นำตัว cutting เนี่ยส่งต่อให้กับพี่หยานะครับ ไปทำ motion graphic ต่อนะครับ ซึ่งพี่หยาเนี่ยก็จะทำในส่วน reflection transition ให้นั่นเองนะครับ โอเค ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ มุ่งไปที่ตัว reflection ตัวนี้เลยนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ครับ ก็สำหรับวิธีการทำนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเนี่ยก็จะวาง layout นะครับของกระป๋องเลมอน แล้วก็กระป๋ององุ่นนะครับ ให้เขาเนี่ยเหมือนเป็นภาพสะท้อนกันก่อนนะครับ ซึ่งในการวางเนี่ยเราก็ต้อง mark ในส่วนที่เป็น reflection นะครับ ให้อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จัดขนาดให้เขาเนี่ยมีความใกล้เคียงหรือว่าเท่ากันมากที่สุดนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเนี่ยสร้าง adjustment layer ขึ้นมานะครับ บน layer ที่เป็นกระป๋องสะท้อนนะครับ ให้เรานะครับไปที่ effect นะครับ ไปที่ distort ครับ เลือกเป็น turbulent displace นะครับ จากนั้นนะครับให้เราตั้งค่า displacement นะครับเป็น horizon ซึ่งเขานะครับก็จะปรับเป็นแนวนอนนั่นเองนะครับไซส์ยี่สิบสามนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะไปที่ evolution นะครับเพื่อทำการ keyframe ตามต้องการนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ผิวน้ำเนี่ยดูเคลื่อนไหวช้าหรือเร็วนะครับ อันนี้แล้วแต่แต่ละคนได้เลยนะครับ แล้วเรานะครับก็ทำการ masking นะครับ เก็บบริเวณกระป๋อง หรือว่าส่วนตัดระหว่าง reflection นิดหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเราก็จะเพิ่ม footage น้ำนะครับ เพื่อให้ texture เนี่ยดูมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง footage ก็หาจากแหล่งดาวน์โหลดฟรีได้เลยนะครับ พอเราวางได้ position แล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการปรับ layer เนี่ยให้เป็นสกรีนนะครับ เขาก็จะ blend เข้าไปใน footage นะครับ แล้วถัดมานะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะ mask ให้เหลือส่วนเฉพาะที่สะท้อนด้านล่างนะครับ เราก็จะได้ Final Shot ของการทำ Reflection Transition แบบนี้หนึ่งช็อตนะครับ ซึ่งในแบบเดียวกันเนี่ยในอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือฝั่งองุ่นที่จะอยู่ด้านบนเนี่ยเราก็ทำแบบเดียวกันทุกอย่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำเขาเนี่ยมา spin ไปมานะครับ ตามภาพที่เห็นนะครับ ซึ่งก็ใช้วิธีการ keyframe แบบง่ายๆ นั่นเองครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป Reflection Transition นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจุดที่เราอยากให้ reflect เนี่ยอยากให้มันมีความเหมือนน้ำนิดนึงนะครับ เป็นส่วนที่พี่หยาเนี่ยเขาเติมเพิ่มเข้ามานะครับ ยังไงครับเพื่อนๆที่มี After Effects อยู่นะครับ หรือว่ากำลังฝึกทำ After Effects อยู่เนี่ยก็สามารถเอาเทคนิคตรงนี้นะครับ จากคลิปของเราเนี่ยไปลองปรับใช้ดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าทำแล้วมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็เมนเข้ามาได้ที่ใต้คลิปครับ
สำหรับ Vlog อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็น อี พี ที่ค่อนข้างยาวมากนะคะ แต่ว่าก็คืออยากจะมาแชร์นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กับช่องด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ